สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกครั้งนะคะกับการเรียนรู้วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ และเช่นเคย พบกับคุณครูไลลา นางสาวสุไลลามาสากานะคะ วันนี้คุณครูก็มีเรื่องราวดีๆ มาฝากเด็กๆทุกคนนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลยจ้า ก่อนอื่นเรามาทบทวนความรู้ในคาบที่แล้วกันก่อนนะคะ เด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ยว่ามาตราตัวสะกดหมายถึงอะไร อ่าเก่งมากค่ะ มาตราตัวสะกดหมายถึงพยัญชนะที่อยู่ท้ายพยางค์หรือคำ โดยมีเสียงประสมเข้ากับสระนั้นๆ ต่อไปเรามาทบทวนกันนะคะว่ามาตราตัวสะกดมีทั้งหมดกี่มาตรา เด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ย อ่าถูกต้องค่ะ มาตราตัวสะกดมีทั้งหมดเก้ามาตราด้วยกัน มาตราแรกนะคะ มาตราแม่กอกา มาตราแม่กอกาจะไม่มีตัวสะกดค่ะ ต่อไปมาตราที่สองนะคะ มาตราแม่กกค่ะ มาตราที่สาม มาตราแม่กง มาตราที่สี่ มาตราแม่กดค่ะ มาตราที่ห้า มาตราแม่กลค่ะ มาตราที่หก มาตราแม่กบค่ะ มาตราที่เจ็ด มาตราแม่กลมค่ะ มาตราที่แปด มาตราแม่เกยค่ะ และสุดท้ายนะคะ มาตราที่เก้าคือมาตราแม่เกลค่ะ เห็นไหมคะ มาตราตัวสะกดทั้งเก้ามาตราจะมีตัวสะกดภายในตัวสะกดนั้นๆนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูกันว่ามาตราตัวสะกดแบ่งออกเป็นกี่ประเภทอะไรบ้างค่ะ ค่ะ มาตราตัวสะกดแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ มาตราตัวสะกดตรงตามมาตรา ซึ่งเราได้เรียนไปแล้วในคาบที่แล้วนะคะ ซึ่งจะมีมาตราอะไรบ้าง เรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ มาตราแรกนะคะ มาตราแม่กง มาตราที่สอง มาตราแม่กลมค่ะ มาตราที่สาม มาตราแม่เกย และมาตราสุดท้ายนะคะ มาตราแม่เกลค่ะ ทั้งสี่มาตรานี้จะมีตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะคะ ทีนี้เรามาดูเนื้อหา สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดไม่ตรงมาตรานะคะ เอ๊ะ เด็กๆทราบไหมเอ่ยว่ามาตราตัวสะกดไม่ตรงมาตรา มีมาตราอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆยังไม่ทราบเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักพร้อมๆกันเลยนะคะ เรามาดูมาตราแรกกันเลยค่ะ มาตราแรกนะคะ มาตราแม่กก มาตราต่อไป มาตราแม่กดค่ะ มาตราต่อไป มาตราแม่กลนะคะ และมาตราสุดท้าย มาตราแม่กบค่ะ ซึ่งทั้งสี่มาตรานี้จะมีตัวสะกดหลายตัวด้วยกันนะคะ และออกเสียงเหมือนตัวสะกดเพียงตัวเดียวค่ะ เรามาดูมาตราตัวสะกดไม่ตรงมาตรามาตราแรกกันเลยนะคะ มาตราแรกมาตราแม่กกค่ะ ซึ่งมาตราแม่กกจะมีตัวสะกดสี่ตัวด้วยกันนะคะ คือกอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆังค่ะ ตัวสะกดทั้งสี่ตัวนี้จะออกเสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ เรามาดูตัวอย่างคำในมาตราแม่กกกันนะคะ เด็กๆ คำแรกค่ะ ปาก อ่านว่าปาก คำต่อไป สุนัข อ่านว่า สุนัขค่ะ คำต่อไป โชคดี อ่านว่า โชคดี คำต่อไป เมฆ อ่านว่า เมฆค่ะ ทีนี้เรามาดูคำอื่นๆที่อยู่ในมาตราแม่กกกันนะคะ โลก ไข่มุก สุขใจ ประมุข วิหก สามัคคี นอกจากคำที่ครูยกตัวอย่างมานี้ ยังมีคำอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่อยู่ในมาตราแม่กกค่ะ ต่อไปเรามาดูมาตราต่อไปนะคะ มันคือมาตราอะไร มาตราต่อไปนะคะ มาตราแม่กดค่ะ มาตราแม่กดจะมีตัวสะกด สิบหก ตัวด้วยกันนะคะ คือ จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมนโท ทอผู้เฒ่า ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤาษี และสอเสือค่ะ ทีนี้เรามาดูพยัญชนะเหล่านี้จะออกเสียงเหมือนดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างคำที่อยู่ในมาตราแม่กดกันค่ะ คำแรกค่ะ มีด อ่านว่า มีด คำต่อไป มงกุฎ อ่านว่า มงกุฎ คำต่อไปค่ะ ตำรวจ อ่านว่า ตำรวจ คำต่อไป รถยนต์ อ่านว่า รถยนต์ ทีนี้เรามาดูคำอื่นๆที่อยู่ในมาตราแม่กด กันนะคะ คำแรกค่ะ กด อิด โกรธ พัฒนา ประเทศ อนุญาต นอกจากคำที่ครูยกตัวอย่างมานี้ ยังมีคำอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่อยู่ในมาตราแม่กดค่ะ ต่อไปเราไปดูมาตราต่อไปค่ะ มาตราต่อไปคือ มาตราแม่กลค่ะ มาตราแม่กลจะมีตัวสะกด หก ตัวด้วยกันค่ะ คือ นอหนู ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา ทั้งหกตัวนี้จะออกเสียงเหมือนนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างคำที่อยู่ในมาตราแม่กลค่ะ คำแรกค่ะ แหวน อ่านว่า แหวน คำต่อไป การคูณ อ่านว่า การคูณ คำต่อไปค่ะ ผลไม้ อ่านว่า ผลไม้ คำต่อไปค่ะ วาน อ่านว่า วาน ทีนี้เรามาดูตัวอย่างคำอื่นๆที่อยู่ในมาตราแม่กลกันนะคะ ช้อน กลอน โบราณ ทหาร ฟุตบอล พยาบาล นอกจากคำที่ครูยกตัวอย่างมานี้ กก็ยังมีคำอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่อยู่ในมาตราแม่กลค่ะ ต่อไปเรามาดูมาตราต่อไปค่ะ มาตราต่อไปนะคะ มาตราแม่กบนะคะ เป็นมาตราสุดท้ายนะคะ ที่เป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราค่ะ เรามาดูว่ามาตราแม่กดมีตัวสะกดอะไรบ้างนะคะ คำที่อยู่ในพยัญชนะที่อยู่ในมาตราแม่กดมีทั้งหมดห้าตัวด้วยกันค่ะ คือบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภาค่ะ ทั้งห้าตัวนี้จะออกเสียงเหมือนบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างคำที่อยู่ในมาตราแม่กบกันนะคะ คำแรก รูปภาพ อ่านว่า รูปภาพ คำต่อไป ยีราฟ อ่านว่า ยีราฟ คำต่อไป กุหลาบ อ่านว่า กุหลาบ คำต่อไปนะคะ ทัพพี อ่านว่า ทัพพี ทีนี้เรามาดูตัวอย่างคำอื่นๆที่ อยู่ในมาตราแม่กบกันนะคะ บวบ ทูบ เคารพ กราฟ ลิฟ โลภ นอกจากคำที่ครูยกตัวอย่างมานี้ ยังมีคำอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่อยู่ในมาตราแม่กบค่ะ มาถึงแบบฝึกหัดของเรานะคะ คำชี้แจง ให้นักเรียนเขียนคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา ตัวอย่างเช่น กุ๊ก ซึ่งกุ๊กจะอยู่ในมาตราแม่กกนะคะ หลอด จะอยู่ในมาตราแม่กด เดิน จะอยู่ในมาตราแม่กล กราฟ จะอยู่ในมาตราแม่กบค่ะ แล้วให้นักเรียนเขียนทั้งหมด สิบห้า คำนะคะ เขียนเสร็จแล้วอย่าลืมนักเรียนเขียนชื่อนามสกุล ชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยค่ะ รู้กันมาแล้วนะคะว่ามาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราว่ามีมาตราอะไรบ้างแล้วมีกี่มาตรา ทีนี้เด็กๆลองตอบคุณครูไลลาได้ไหมคะว่ามีมาตราอะไรบ้าง ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ มาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา มีทั้งหมดสี่มาตราด้วยกัน มาตราแรก มาตราแม่กกค่ะ มาตราที่สอง มาตราแม่กดค่ะ มาตราที่สาม มาตราแม่กลค่ะ และมาตราสุดท้าย มาตราแม่กบค่ะ เห็นไหมคะ เด็กๆตอบคุณครูได้ อย่าลืมเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดไม่ยากค่ะ นักเรียนทำความเข้าใจภายในคลิปวิดีโอนี้นะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ เราเจอกันคาบหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคาบหน้าค่ะ